สระน้ำใหญ่ที่อยู่ใกล้สวนของเราก็เริ่มเป็นน้ำแข็ง มีแอ่งน้ำกว้างอยู่เหมือนกันค่ะ ที่นกเขามาอาศัยอยู่ตามน้ำที่ยังไม่เป็นน้ำแข็ง มาหากินอาหาร หิมะตกขาวเต็มเลยค่ะ ดอกกุหลาบสวนที่อยู่ใกล้ๆสวนของเรา ยังมีอยู่เลยอะขนาดหิมะตกขนาดเนี้ย อ๋อ น้ำแข็งจับเต็มเลย สภาพสวนของเราค่ะเพื่อนๆ หิมะตกเต็มเลย ข้าวโพดก็ตายหมดแล้ว อากาศเย็นมากช่วงนี้ ผักของเราอยู่ใต้หิมะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้พวกเรามาที่สวนใกล้ๆบ้าน มาเก็บผลผลิตเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ตอนนี้หิมะตกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวปุงจะกวาดเอาหิมะออกก่อนค่ะเพื่อนๆ มีมันฝรั่งอยู่ใต้ดินเนี่ยค่ะ ตอนนี้ดินยังไม่แข็งเต็มที่ยังขุดมันฝรั่งได้อยู่ มันฝรั่งตรงนี้ก็ยังมีอีกร่องนึงค่ะ เดี๋ยวให้แดนช่วยขุด ตอนนี้ดินยังไม่แข็ง เดวิดกับนาตาลีเข้าไปอยู่ในบ้านที่เก็บของ แต่อากาศหนาว นาตาลีเขาไม่ได้ใส่รองเท้ากันหนาวมาใส่รองเท้าผ้าใบมาอย่างเดียว เวลาอากาศเย็นมากๆเลยเท้าเราจะเย็นปวดเข้าไปในกระดูกของเรา หัวเล็กๆ เยอะ
Hvis du kan gå over på den anden side. Fordi jeg kommer herover til.
เดวิดกับนาตาลีเก็บมาวางไว้ตรงนี้ลูก
Jeg ved ikke.
<laughs> ติด
Ja.
Vi har ikke noget vand. Det er det bare.
Og vi skal ikke have noget vand.
เก็บไว้วางข้างๆอ่ะ
Ikke mere vand til kartoflerne.
เนี่ย ร่องนี้จะร่องใหญ่หน่อยค่ะ ยังมีอีกเยอะเลย
Jeg vil gerne farve.
พอได้เก็บกินถึงคริสต์มาสนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ
Jeg vælge hvilke slags skov vi skal også
<laughs>
อุโมงค์ผักของเราเป็นน้ำแข็งหมดเลย ในนี้จะเป็นกระหล่ำดอก แต่ดอกก็ไม่ค่อยมีหรอก มีแต่ต้นกับใบ ตอนนี้ก็แข็งกันหมดแล้ว โอ้นาตาลี โอ้ หัวใหญ่มากเลยลูก <laughs> นี่ซ้ำ เก็บค่ะ เอามือคุ้ยไปเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆนะ โอ้นาตาลี นี่ลูก นี่ มีหลายหัวเลยเนี่ย หัวเล็กหัวน้อย นี่ลูก เก็บค่ะ เอาไปกองไว้ตรงนู้น <laughs> ระวังล้มนะ ตรงนี้มีหัวเล็กๆหลายหัวเลย นี่ อึ๊บ
ว่า
โอ้ยอันนี้หัวยาวอะเดวิด แดนขุดใหญ่เลย ดูนะ แปลงใหญ่มากไอเนี้ย ทางด้านนี้มีหัวใหญ่เยอะ อยู่ต่างแดนเราสร้างอาหารไว้กินเองก็อุ่นใจได้ค่ะเพื่อนๆ มาเก็บมันฝรั่งรอบสุดท้ายที่สวนของเราค่ะเพื่อนๆ หัวใหญ่อยู่นะแดน ขุมทรัพย์ของเรา มีสองสี สีเหลืองกับสีออกแดงๆ นี่ค่ะ เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย ขุดมันฝรั่งกัน ปีนี้เราฉลาดมากกว่าปีที่แล้ว <laughs> มีประสบการณ์มากขึ้น ปีที่แล้วเนี่ยโห <laughs> แข็งมากๆดิน เอาไม่ไหว อันนี้กำลังดี
Jeg prøver koldt. Åh, du har samlet mange herovre.
ปรุงดูข่าวเพื่อนๆ ทางยุโรปนะ สงครามรัสเซียกับยูเครนนะ เขาบอกว่าให้ตุนเสบียงอาหารไว้ ตุนมันฝรั่งอาหารกระป๋องกะหล่ำปี ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเนาะเพื่อนๆเนอะอยู่เมืองไทยแล้วอากาศร้อนถึงจะเกิด โรคระบาดอะไรมันก็ยังอยู่ในสวนของเรายังปลูกกินได้ เอ้าสองหัว <laughs> เดวิดสนุกไหมครับ
สนุกครับ
นาตาลีด้วยใช่ไหม <laughs> นี่โอ้มีเยอะเลย เดี๋ยวเราจะขุดแก่นตะวันไปกินด้วยค่ะเพื่อนๆ แก่นตะวันอันนี้เราไม่ได้ปลูกเองนะมีคนมาปลูกไว้ให้ตั้งแต่สมัยตอนที่เรามาเช่าสวนใหม่ๆแล้วค่ะ คนที่เขามาอยู่ตอนแรกเขาปลูกไว้ ดินยังไม่แข็งมากยังขุดง่ายอยู่ อยู่ใต้รั้วเนี่ยเยอะมากเลย
<laughs> มากมาก
อู้ นี่หัวใหญ่ๆ เอาตะกร้ามาลูกนาตาลีนู่นตะกร้านู่น นู่นดูมือคุณแม่นู่น ขี้ดินเยอะเลย มีแต่หัวใหญ่ๆ ปุงเอากระเทียมมาจากบ้านค่ะเพื่อนๆ เขาเริ่มงอกแล้วเดี๋ยวปุงจะลองปลูกดู ปกติแล้วเขาจะต้องปลูกในช่วงที่อากาศยังไม่เย็นจัดแต่ปีนี้ปุงจะทดลองปลูกดูค่ะ เอากลีบกระเทียมวางไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะกลบดินให้ลึกๆหน่อยเดี๋ยวเวลาอากาศเย็นจะจัดหัวของเขาจะได้ไม่เน่าเสีย เอาดินกลบกันเอาช่วยกันลูก เผื่อปีหน้าจะได้กินบ้างตอนนี้อากาศเย็นเราไม่ต้องรดน้ำ กะหล่ำปีของเราหัวเป็นน้ำแข็งเลยอะ แต่ถ้าเอาไปเข้าในตู้เย็นนะเขาจะฟื้นขึ้นมาอีก ไม่แข็งปีที่แล้วก็ตัดแบบเนี้ย กะหล่ำปีกลีบของเขามีหลายชั้นความเย็นจะไม่ค่อยถึงข้างในเขาเท่าไหร่ เอาเดวิด หัวเล็กหัวน้อย เอาลูกอ่ะ เอานาตาลี นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บบีทรูทกันต่อค่ะเพื่อนๆ หัวเขายังไม่แข็งเป็นน้ำแข็ง เอาไปออกนะลูกนะ ถ้ามาเก็บช้ากว่านี้นะหัวเขาแข็งหมดเลยค่ะ บีทรูทของเรายังมีเยอะอยู่เลยค่ะ นี่เดวิด เดวิดเอาตะกร้ามานี่ลูก หมอไม่ค่อยเห็นหัวเลยหิมะกบเต็มเลย หัวของเขามีอยู่เอาไปทำต้มจืด ถ้าเราใส่ปุ๋ยเขาดีๆหัวของเขาจะใหญ่มากนะเพื่อนๆ ใบแก่ๆแล้วก็เด็ดออกเอาไว้ทำปุ๋ยที่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะขุดให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ
Jo, jo, er der noget der?
Ja, ja. Der er rød der.
Godt.
ผักที่เป็นหัวแบบนี้เพื่อนๆ ในช่วงฤดูหนาวจะเก็บเกี่ยว เขาจะสะสมวิตามินไว้เยอะเลยค่ะ เมืองหนาวสมัยก่อนในหิมะตกเยอะ ตอนที่ปรุงมาตอน20กว่าปีที่แล้ว หิมะตกหนักกว่านี้อีก เดี๋ยวปุงจะให้เดวิดขุดต้นกล้วยออก ต้นกล้วยของเราตายหมดแล้ว รอดหรือเปล่า เป็นน้ำแข็งเลยอะเพื่อนๆ เดี๋ยวปุงจะลองเอาไปปลูกที่บ้านดู เผื่อเขาจะรอด ข้างล่างนี่ยังไม่ตาย ปลูกในกระถางอะใบของเขาจะเขียว โตมากเลยปลูกที่บ้านพอเอามาปลูกที่สวนอากาศหนาวเย็นเขาตาย โอ้นี่ต้นใหญ่อะ ปีหน้าไม่ได้เอามาไว้ที่สวนแล้วมั้งต้องมาปลูกที่บ้านแล้วล่ะ ตอนที่เอามาปลูกนะต้นเขาติดหลังคาที่ปลูกไว้ที่บ้านน่ะ ก็เลยเอามาไว้ที่สวนเลยตายหมดเลย ดูตะไคร้เนี่ยค่ะ ใบ แข็งมากเลยดินน่ะ เอาไม่ออกอ่ะ อือหือ
Det er det ikke.
โอ้โห
Yeah!
Morten igen, igen.
Igen, igen. เนี่ยอันใหม่อันใหม่ โอ้โหแข็งมากเลยตะไคร้ <laughs> ดินแข็งมากเลย เออ
Hey. Hey.
เออ
Hey.
กระถางแตกหมดแล้ว
Ej, แล้ว
โอ้ดินแข็งมากเลยอะ ถ้าไม่มาวันนี้นะ นี่ก็แทบจะไม่ได้กินตะไคร้แล้วเนี่ย
Skal have med en skov lidt eller noget?
ดึงเอาลูกลองดึงเอา เสียดายเพื่อนๆอุตส่าห์ปลูกไว้แล้ว ปุงก็มัวแต่ยุ่งกับงานไม่ได้มีเวลามาสวนเลย จริงๆแล้วต้องมาตัดไปก่อนกะว่าจะให้หัวเขาโตอีกสักหน่อยนึง เอาดินออกก่อน ตัดเอาแต่หัวเข้าไป ใบของเขานะถ้ายังเขียวๆอยู่ผมก็จะไปทำชา เรามาตัดช้าไปเลยไม่ได้ไป ตะไคร้เอาไปทำชาดื่ม ทำได้ไหมเดวิดอะ
ทำได้ครับ
เดวิดอยากช่วย <laughs> นาตาลีเป็นตากล้องให้
ขออีกคนนึงได้ไหมครับ
เอาลูกอ่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นมันฝรั่งของเราที่เราขุดได้ในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บใส่ตะกร้ากันเลย อันนี้อีกลังหนึ่ง เอาลูกอ่ะเก็บเข้าเร็ว มันฝรั่งของเราก็มีกินไปถึงคริสต์มาสเลยค่ะ ต้องไปล้างเอาดินออกที่บ้าน สวนที่เนี่ยเขาจะปิดน้ำ เพราะว่ากลัวท่อแตก น้ำในท่อจะเป็นน้ำแข็ง ปิดน้ำเร็ว เก็บหิมะไปด้วย ผลผลิตที่เราเก็บได้ในวันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นมันฝรั่ง หนึ่งกล่อง แล้วก็อีกหนึ่งตะกร้า ตะกร้านี้เป็นแก่นตะวัน บีทรูท ต้นกล้วยกับต้นตะไคร้ กะหล่ำปีกับขึ้นช่ายฝรั่ง อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นต้นส้มหรือต้นมะนาว มะกรูด เอาไว้ที่นี่ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวตายค่ะ ต้องเอาเข้าไปไว้ในที่อากาศอบอุ่น
Nu viser vi os lige igen. Ja, så.
อากาศหนาวมากเลยค่ะเพื่อนๆ
Gå ind, mor.
ลมโชยอากาศหนาวมากๆเลยค่ะ วันนี้ปรุงและครอบครัวขอลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย